เฮ้ย คุณคะ คุณ คุณ ถือว่าเรียกแล้วนะ ถ้าไม่หัน ก็เสร็จโจร
อุ๊ย นี่เราทำเงินหล่นเหรอเนี่ย หล่นได้ยังไงกันนะ
โอ้โห นี่น่ะหรือที่สัมภาษณ์งานช่างใหญ่โตและโหฐานเหลือเกิน หลวงพ่อเจ้าขา ขอให้ลูกช้างได้งานนี้ด้วยเถอะนะเจ้าขา เพราะว่าถ้าลูกช้างไม่ได้งานนี้แม่ของลูกช้างแย่แน่ๆเลยเจ้าค่ะสาธุ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
เฮ้ย เงินเยอะแยะเลย เงินเนี่ย เป็นค่ารักษาพยาบาลแม่ได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าเงินเนี้ยมันไม่ใช่เงินของเรานะ แล้วถ้าไอ้เงินเนี่ย มันมีความจำเป็นและสำคัญกับผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันล่ะ เราก็จำเป็นจำเป็นมากด้วย เอาไงดีวะ หลวงพ่อ อย่าให้ความลำบากกลายเป็นความโลภอย่าให้ความลำบากกลายเป็นความโลภ เฮ้ยต้องไปทำแบบนี้ต้องไปทำแบบนี้ต้องไปทำแบบนี้ คุณผู้หญิง
ใช่ค่ะ ผู้ที่ต้องเข้ารับการประเมินทั้งหมดเพิ่งมาถึงค่ะ
คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงครับ
แค่นี้ก่อนนะคะ
ขอโทษนะครับ คุณผู้หญิงทำเงินหล่นไว้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ที่เอามาคืน เงินนี้สำคัญกับฉันมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเงินของบริษัท
เหรอครับ โชคดีนะครับที่ผมเก็บได้
นี่มาสัมภาษณ์งานเหรอคะ
ใช่ครับใช่
ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ
ขอบคุณนะครับ วันนี้ทำดีแล้ว ทำดีได้ดีทำดีได้ดี
แก
สวัสดีครับ พวกคุณมาสัมภาษณ์งานเหมือนกันเหรอครับ
กล้าถามเนาะ ดูจากการแต่งตัวพวกฉันเนี่ยก็รู้แล้วปะ พวกเราต่างหากที่ต้องถามนาย วันเนี้ย เขามีสัมภาษณ์ยามด้วยหรอ
ยามเหรอครับ ไม่มีนี่ครับ ผมมาสัมภาษณ์งานเหมือนกันครับ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ เขาไม่รับแกหรอก สภาพอย่างกับโจร
ชุดเนี้ยเหรอครับ ชุดเนี้ยแม่ผมเก็บเงินซื้อให้เลยนะครับ ตอนที่ที่บ้านยังมีเงินอยู่ แต่ว่าตอนเนี้ยแม่ผมป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
ใครถาม <laughs> อุ๊ย นี่ ฉันฝากไปบอกแม่นายหน่อยสิ ว่าลำพังเก็บเศษเงินอ่ะ ก็ลำบากมากพอแล้ว แต่นี่ ซื้อชุดอะไรให้ลูกใส่ก็ไม่รู้ ลูกก็เลยดูลำบากไปด้วยเลยอ่ะ
นี่คุณครับ คุณจะดูถูกผมยังไงก็ได้นะครับ แต่อย่าว่าแม่ผมนะครับ
ทำไม จนแล้วเป็นนักเลงเหรอ แต่ก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่ารอยสักก็เต็มตัว หนวดก็พะรุงพะรัง
ไม่รู้ว่านายเอาอะไรมามั่นใจสัมภาษณ์งานที่นี่ สภาพอย่างนายเนี่ยนะ ควรจะไปเป็นก่อสร้าง ไม่ก็ ไปตัดอ้อยนู่น อย่ามาแข่งพวกฉันเลย แป๊บหนึ่งนะ เอาเงินนี่ไว้เป็นค่ารถกลับบ้านนอกนะ
โหเยลลี่แกเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหนกันอะ
อะไร นี่มันเงินฉัน ทำไม
อ๋อ ฉันก็เจอเงินจำนวนเนี้ยแถวหน้าบริษัทเหมือนกันอะ
อ๋อ ผมรู้ครับ เงินเนี่ยเป็นของคุณผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำหล่นเอาไว้ พวกคุณเอาไปคืนเถอะนะครับ เพราะผมเองก็เจอเงินเหมือนกัน แต่ว่าผมเอาไปคืนแล้ว ตอนที่ผมเอาไปคืน คุณผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าเงินเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่าเป็นเงินของบริษัท พวกคุณเอาไปคืนเถอะนะครับ
เอาไปคืนงั้นเหรอ
นี่แกซื่อหรือว่าโง่กันแน่เนี่ย
น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะ แต่ว่า ถ้าเราไม่เอาไปคืน มันจะเป็นไรหรอ ผู้หญิงคนนั้นทำเงินหล่นแล้วฉันเก็บได้ แปลว่าเงินเนี่ย ก็ต้องเป็นของฉันสิ
แต่นี่มันเท่ากับขโมยนะครับ
หุบปากแล้วหยุดพูดอะไรโง่ๆได้ละ เพราะว่าปัญหามันอยู่ที่คนที่ทำหล่นต่างหากไม่ใช่คนที่เก็บได้ จำใส่กะโหลกของแกไว้
แล้วนายก็ระวังตัวให้ดี แล้วก็เหยียบเรื่องนี้ไว้ให้มิด เพราะถ้านายเหยียบไม่มิดนะ ฉันนี่แหละ เหยียบนายเอง เข้าใจไหม ไอ้บ้านนอก
สวัสดีค่ะ ท่านประธานพร้อมที่จะสัมภาษณ์แล้วค่ะ เชิญเข้าไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
คุณผู้หญิง สวัสดีครับ คุณผู้หญิงเป็นประธานเหรอครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ เอาละค่ะ ไม่ใช่เรื่องปกติที่จะเรียกผู้สมัครทั้งหมดเข้ามาพร้อมกัน แต่ว่าดิฉันจะใช้เวลาไม่นานหรอกนะคะ ขอแฟ้มด้วยค่ะ คุณเฟอร์ นามสกุลของคุณคุ้นจังเลยนะคะ
เพราะว่าคุณลุงฉันทำงานที่บริษัทนี้อะค่ะ และลุงฉันก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารที่ดีด้วยนะคะ ฉันก็เลยมีคนแนะนำงานที่ดีมากค่ะ
ก่อนอื่น ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สมัครกันเข้ามา บริษัทของเราให้ความสำคัญในเรื่องของความสามัคคี ความอ่อนน้อมถ่อมตน และที่สำคัญเรื่องของความซื่อสัตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเฟอร์คะ คุณไม่มีคุณสมบัติมากพอสำหรับตำแหน่งนี้ค่ะ
ฮะ นี่คุณล้อฉันเล่นเหรอคะ ฉันได้ข่าวว่าคุณเป็นบอสมาใหม่ คุณลุงฉันทำงานบริษัทนี้นานกว่าคุณอีกนะคะ
ลุงของคุณเหรอคะ ถึงจะอยู่นาน แต่ต่อไปนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวานฉันเพิ่งบอกให้ตำรวจมาจับเขาไปแล้วค่ะ
ฮะ อะไรนะ ทำไมล่ะ
เพราะว่าลุงของคุณยักยอกเงินในบริษัทมาหลายปีเลยค่ะ
คุณลุงก็เป็นคนอื่น ไม่เห็นเกี่ยวกับฉันเลยนี่คะ คุณอย่าเอาเรื่องของคุณลุงมาตัดสินฉันเลยนะคะ
คนต่อไปค่ะ คุณเยลลี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ฉันเยลลี่เองค่ะ
เท่าที่ดู คุณมีประสบการณ์เยอะเลยนะคะ บริษัทใหญ่ทั้งนั้นด้วย
ใช่ค่ะ แล้วฉันก็พร้อมทำงานมากเลยนะคะ
น่าประทับใจจริงๆค่ะ แต่ว่ายังไม่พอ คุณไม่มีคุณสมบัติสำหรับตำแหน่งนี้ค่ะ
ทำไมฉันไม่มีคุณสมบัติอะ
คุณอาจจะมีประสบการณ์มากมายก็จริง แต่คุณไม่มีคุณสมบัติที่เราต้องการเลยค่ะ
ไม่มีทาง
ยินดีด้วยนะคะคุณอาร์ต
ฮะ อะไรนะ นี่หมายความว่ายังไง คุณจะรับ ไอ้เจ้าบอกเนี่ยเข้าทำงานเหรอ
ใช่ คุณล้อพวกเราเล่นใช่ไหมคะ อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ไอ้นี่ดูไม่มีอะไรดีเลยนะคะ ดูจากการแต่งตัวมันสิ โจรชัดๆ
โจรคือพวกคุณหรือเปล่าคะ ที่ขโมยเงินคนอื่นแล้วไม่เอาคืน
อะไร คุณพูดถึงอะไร ขโมยอะไรคะ
ฉันไม่ได้ขโมยอะไรเลยนะคะ
ทำไมพวกคุณไม่คืนเงิน ที่เจอหน้าบริษัทให้ฉันล่ะคะ หรือว่าพวกคุณไม่ได้เอาไป งั้น เปิดกระเป๋าให้ฉันดูหน่อยค่ะ
เออ กระเป๋ามันเป็นของส่วนตัวนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณมีหลักฐานเหรอคะว่าพวกเราเอาเงินของคุณไป
หลักฐานเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะแจ้งรปภ.ให้เปิดกล้องวงจรปิดย้อนหลังทุกตัวดู บางที ฉันอาจจะเจออะไรที่น่าสนใจ มากกว่าขโมยเงินก็ได้นะคะ ดีไหมคะ
เออ ไม่ค่ะ ไม่ดีเลยค่ะ คุณใจเย็นๆก่อนนะคะ
ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้วค่ะ ตอนที่ฉันยังใจดีอยู่ เชิญค่ะ
ขอตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ
คิดว่าฉันอยากอยู่นักได้ไง บริษัทเนี้ย อย่างน้อย กูได้เงินมาแล้ววะ
คุณผู้หญิง เอ้ย ท่านประธานครับ ท่านประธานจะปล่อยพวกนั้นไปแบบนี้เหรอครับ พวกเขายังไม่ได้คืนเงินเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เงินนั่นเป็นแบบทดสอบหนึ่งของการสัมภาษณ์งานของบริษัทเราค่ะ มันสะท้อนให้เห็นความคิด
เฮ้ย
และทัศนคติของคน
นี่มันเงินปลอมนี่
ทำให้เราคัดคนง่ายขึ้น
โอ๊ยนี่ก็ถ่ายเอกสารอะ
แกของฉันก็ปลอม
นี่สินะ เขาถึงบอกว่า เงินเท่านั้นที่ knock everything
ครับ เอ่อ ท่านประธานครับ เงินนี่ ผมได้มาจากเขาสองคนนะครับ ผมคืนให้ท่านประธานแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีความสามารถ และมีความซื่อสัตย์มากเลยนะคะ คุณสมบัติของคุณครบตามที่บริษัทต้องการทุกประการเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ยินดีด้วยนะคะ คุณได้เป็นพนักงานใหม่ของบริษัทเราค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับ หลวงพ่อ ขอบคุณนะครับ แม่ ผมได้งานทำแล้ว แม่ ผมมีเงินไปรักษาแม่แล้ว เพราะคุณมันโง่
ฉันเอาเงินไปบริจาค
ผมไม่น่าโง่มันเรียกผู้หญิงหน้าโง่อย่างคุณเลย
แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ฉันก็โชคดี ถูกลอตเตอรี่อีกครั้ง ไอ้ผู้ชายเสงเข่ง หนึ่ง
สอง
สามฉันถูกลอตเตอรี่ค่ะ
แล้วเราเป็นแฟนกัน
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ
ผมกำลังจะบอกคุณว่า เราเลิกกันเถอะ เพราะมันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เรา จะแต่งงานกัน
ฮะ จริงเหรอคะฉันก็นึกว่าคุณจะไม่ขอฉันซะแล้วอ่ะ
ผมว่าเวลานี้แหละ เหมาะสมที่สุดแล้ว
ฉันดีใจมากเลยนะคะ
ยังไงฉันก็ฝากด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
ที่รักคุณหลับตาก่อนสิผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณด้วย พร้อมแล้วค่ะที่รัก ลืมตาได้แล้วค่ะ ทุกคนครับ รบกวนช่วยเป็นสักขีพยานให้ผมหน่อยนะครับ ว่าวันนี้ มันไม่ได้เป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่ง แต่มันเป็นวัน ที่ผมจะประกาศความรักที่มีต่อหญิงนั้นเป็นที่รักของผม และวันนี้ คุณคือสมบัติอันล้ำค่าที่สุดในชีวิตของผมแล้วนะครับ แต่งงานกับผมนะครับ
เหมือนฝันเลยอะ แต่งค่ะ
ผมอยากทำแบบนี้มานานละ โล่งอกไปทีนะครับที่แหวนมันพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลยค่ะ สวยมากด้วยฉันชอบมากเลยอะค่ะ เหมือนฝันเลยนะคะ <laughs> วันนี้ฉันต้องถูกลอตเตอรี่แล้วคุณก็ยังมาขอฉันแต่งงานอีก ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ อ๋อฉันมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ยังไม่ได้เล่าให้คุณฟังฉันถูก
เออใช่ ผมมีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งจะให้คุณแต่ ไม่รู้ทำไมยังไม่มาเดี๋ยว ผมขอไปดูก่อนนะ
แต่ว่า ฉันโทรบอกแม่ดีกว่าว่าฉันถูกขอแต่งงานแม่ต้องภูมิใจแน่ๆเลย
ที่รัก
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่
พี่อยู่ตรงนี้เองเหรอ ฉันก็มาหาพี่ไง โทรหาก็ไม่รับ ฉันก็เป็นกังวลนึกว่าพี่ตกส้วมตายไปละ
เออพี่โอเคแต่พี่ว่าเฟอร์กลับไปก่อนนะ
มีอะไรหรือเปล่า ไหนพี่บอกว่าพี่จะเลิกกับแฟน แล้วเราจะไปฉลองชีวิตใหม่ด้วยกันไงล่ะ
มันก็ใช่แต่ว่าตอนนี้แผนมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
ยังไง อ๋อ พี่อามฉันเล่นใช่ไหม จะเซอร์ไพรส์แล้วสิ งั้นพวกเราไปกันเถอะ
เฟอร์ พี่ไม่ได้ล้อเล่น
หมายความว่ายังไง นี่พี่จะไม่ทำตามที่สัญญาไว้เหรอ พอพี่เลิกกับแฟน พี่จะทิ้งฉันไปอีกคนงั้นเหรอ
เฟอร์ ก็รออีกหน่อยสองสามอาทิตย์เอง
พี่อาร์ตฉันเหนื่อยมากแล้วนะ กับการเป็นมือที่สามของคนอื่นน่ะ ฉันอยากให้พี่เป็นของฉัน แค่คนเดียว
เฟอร์ อดทนอีกหน่อยดิอีกนิดเดียวเอง
พี่บอกมาสิว่าทำไมฉันต้องอดทนเพื่อจะได้อยู่กับพี่อ่ะ
เฟอร์พี่เท่ขนาดเนี้ยมันมีอีกเป็นร้อยเหตุผลที่จะทำให้เฟอร์ต้อง
ไร้สาระพอเถอะพี่อาร์ตพี่พูดมาเลย จะเลือกแฟนหรือว่าฉัน มันหรือฉัน นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง
โอเค พอเลยไม่ต้องถึงสิบวิหรอกพี่ไม่ได้เลือกเธอลาก่อน
ให้พี่อาร์ต
แหวนมันจะหายไปได้ไง
เออ
ฉันจะขอแฟนฉันแต่งงานแล้วแฟนฉันจะมาอีกสิบนาทีเนี้ยทำไง
เออ
รีบไปหาแหวนให้เจอเดี๋ยวนี้เลยนะ
ค่ะ
ไป
เอ้า ที่รัก เกิดอะไรขึ้นเหรอคะทำไมคุณ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับเกิดเรื่องวุ่นวายในครัวนิดหน่อย ตอนที่ผมกำลังเตรียมเซอร์ไพรส์ครั้งต่อไปให้คุณไง เออ เมื่อกี้คุณคุยกับผมเรื่องอะไรนะลอตเตอรี่ทำไมนะครับ
อ๋อใช่ ฉันจะบอกคุณว่าเขาให้เช็คเงินล้านฉันมาแล้วนะคะ
โธ่ที่รัก คุณอะนะ ไม่จำเป็นต้องคุยเรื่องเงินกับผมเลยผมไม่สนใจหรอก ผมสนใจก็แต่ ในตาของคุณ จิตใจของคุณ แล้วก็ผู้หญิงที่ดีแบบคุณ เท่านั้นแหละครับ ผมว่า เรามาดื่มฉลองให้กับเรากันเถอะ เพราะอะไรที่เป็นของคุณ มันก็เป็นของผม ผมหมายถึงลูกของพวกเราอะ มาครับ ดื่มฉลองให้กับพวกเรา ผมจะอยู่กับคุณตลอดไป ดื่มครับ
ที่รัก ถ้าฉันไม่ได้รู้จักคุณดีเนี่ย ฉันคงจะบอกคุณว่าที่คุณทำทุกอย่างเนี่ยก็เพราะเงินเลยนะคะ โอเคไหมคะคุณ
นี่ คุณเล่นมุกเป็นกับเขาด้วยเหรอ คุณตลกดีนะ
เปล่าหรอกค่ะ แต่มันเป็นการยืนยันความมั่นใจต่างหาก
โอเคงั้นผมว่า คุณมาเล่าให้ผมฟังดีกว่าว่าคุณจะทำยังไงกับเงินทั้งหมด คุณจะซื้อบ้านหลังใหญ่เปลี่ยนรถคันใหม่เพราะว่ารถที่เราใช้อยู่มันเก่าแล้ว หรือว่าเราอยากจะไปเที่ยวคุณอยากไปเที่ยวยุโรปนี่หรือไปเกา
อาร์ตเงินล้านไม่มีแล้วนะคะ
ฮะ แล้วเรื่องที่คุณถูกลอตเตอรี่อ่ะมันยังไงอ่ะ
นี่ฟังนะ ฉันถูกลอตเตอรี่ แต่ว่าฉันเอาเงินไปบริจาคแล้ว
เฮ้ย คุณบริจาคทำไม
เอ้า ก็ฉันมาจากบ้านเด็กกำพร้า กว่าฉันจะโตมาได้ขนาดเนี้ย มันลำบากมากเลยนะคะ ฉันก็เลยเอาเงินไปบริจาคให้เด็กนั้นต่อ พวกเขาขอบคุณฉันกันยกใหญ่เลยนะคะ มันดีมากเลยอ่ะ พวกเขาคงรู้สึกว่าได้รับ
หุบปากเลย
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
เพราะคุณมันโง่ ผมน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคุณมันโง่ ผมไม่น่าโง่มันเรียกผู้หญิงหน้าโง่อย่างคุณเลย นี่คุณรู้ไหม ว่าผมเสียผู้หญิงสาวๆสวยๆไปแล้วมันเลือกผู้หญิงแก่อย่างคุณเนี่ย
อะไรนะ
เอาล่ะ ผมจะบอกสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณตั้งแต่แรกนะ เราเลิกกันเถอะไม่มีงานแต่งงานอะไรทั้งนั้นน่ะ
โถโถโถ ที่รัก
เสียใจด้วยนะคะที่คุณยังฟังไม่จบแต่ก็เปิดเผยท่าแท้มาซะก่อนใช่ค่ะฉันเอาเงินไปบริจาค แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ฉันเอาเงินที่เหลือ ไปซื้อลอตเตอรี่อีกหนึ่งใบ และตอนนี้ฉันก็โชคดีถูกลอตเตอรี่อีกครั้ง ฉันได้เงินสิบสามล้านค่ะ ฉันดีใจมากเลยนะคะ แต่ที่ดีใจมากไปกว่านั้น คือการได้รู้ว่าคุณน่ะ เป็นผู้ชายแบบไหน
เออเชอ คือ
ลาก่อน ไอ้ผู้ชายเสงเข่ง
เชอคือเรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องล้อเล่นผมตั้งใจซื้อแหวนนี้ให้คุณ เฮ้ย โถ่เว้ย แล้วไอ้แหวนเพชรเม็ดโตเนี่ย มันจะราคาสักเท่าไหร่กันวะ เฮ้ยของจริงปะวะเนี่ย
อ๋อ แกนี่เองที่ขโมยแหวนฉัน ไอ้หัวขโมย
โอ๊ย